สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ร่วมโลกทั้งเบิดเด้อครับเด้อ มาแล้วครับ มาแล้ว พ่อใหญ่สายมาแล้วครับ ครับ มื้อนี้พ่อใหญ่สายสิพาพี่น้องมากินส้มพี่น้อง ซั่วส้ม ส้มหมากเบอร์รี่เด้อครับพี่น้องเด้อ หมากหม่อนนะครับพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายเตรียมแล้วครับพี่น้อง เก็บมามื้อนั้น พ่อใหญ่สายเอาไว้แช่ตู้เย็นไว้คืนสองคืนแล้วครับพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง นี่หมากหม่อนครับพี่น้อง หมากหม่อนนะครับพี่น้อง ได้นะ พ่อใหญ่สายสิซั่วครับพี่น้อง สิซั่ว สิเฮ็ดกินส้มแบบ กินส้มแบบปรุงคล้ายๆ ว่าแบบน้ำปลาหวานนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ผสมเลยครับพี่น้องนี่ ผสมเลยครับ นี่ครับเด้อพี่น้องนี่ นี่หมากหม่อนหมากเบอร์รี่ครับพี่นะ เนี่ย มันหลายเด้อพี่น้องนี่ เป็นถาดเลยครับพี่น้อง ถาด พ่อใหญ่สายสิเอาอันนั้นพริกผงโหยจักหน่อยพี่น้องนี่ พริกผงครับพี่น้อง จักหน่อยครับพี่น้อง บ่หลาย บ่หลายดอกครับ จักช้อนน้อยๆ เดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวพริกผงก่อน อันนี้ก็เอาชูรสครับพี่น้อง ชูรสจักหน่อย ชูรสจักหน่อย ครับ แบบใส่น้ำปลาครับจักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาเด้อ น้ำปลาซิดเหยาะๆ จักหน่อย น้ำปลาแดกจักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาแดกจักหน่อย น้ำปลาแดก มันเปรี้ยวๆ หวานๆ นี่พี่น้อง ครับ น้ำปลาแดก น้ำปลาแดก น้ำปลาร้านะพี่น้องเนาะ น้ำปลาร้าสำเร็จครับพี่น้อง อันนี้น้ำตาลพี่น้อง น้ำตาล น้ำตาล <coughs> พี่น้อง น้ำตาล น้ำตาลโหยครับพี่น้อง โหยเลย โหยจักหน่อยครับ มันสิไปกินส้ม ส้มหมากเบอร์รี่พี่น้อง มันหลายพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง หน้าตามันเด้อพี่น้องเด้อ เด้ เด้ เด้ครับ นี่ครับ นี่พ่อใหญ่สายปรุงเครื่อง ปรุงน้ำปลาแดก น้ำปลาร้า น้ำปลาแดก น้ำปลา ผงชูรสครับพี่น้อง ใส่ละ เดี๋ยวพ่อใหญ่สายสิไปกินให้เบิ่งพี่น้อง มันสิเป็นรสใดครับพี่น้อง ครับพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง ออกจากครัวมาแล้วพี่น้อง มาพี่น้อง มา มา มากินหมากเบอร์รี่พี่น้อง มันของพ่อใหญ่สายเก็บมาก็ยังเหลือหลายอยู่ครับพี่น้องเด้ พ่อใหญ่สายก็มีเครื่องปรุงก็มีบักพริกผงพี่น้อง พริกผงปนกับนี่แหละครับ น้ำปลาแดก น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส แป้งนัวนะครับพี่น้อง ใส่นี่ครับพี่น้อง เพราะมันเปรี้ยวอยู่แล้วครับเนาะพี่น้องเนาะ คล้ายๆ ว่ามาส่งกินเป็นอาหารคาวพี่น้อง คันที่เป็นหวานกันนี่เด้อพี่น้องเด้ เด้ เด้ มาพี่น้อง มา มากินหมากเบอร์รี่ หมากหม่อนครับพี่น้อง หมากหม่อนครับพี่น้อง เฮ็ดอาหารคาวพี่น้อง เดี๋ยวเรามา กินส้มพี่น้อง ก็บ่ส้มพี่น้อง บ่ส้ม เนี่ย แซ่บพี่น้องเอ้ย กวนมัน ไปพี่น้องมา ปลูกไว้ปีกว่าพี่น้องได้กินแล้ว เนี่ย กินส้ม กินส้มแทนหมากม่วงพี่น้อง ธรรมดา เพิ่นเฮ็ดอาหารเครื่องดื่มหวานนะพี่น้อง เพิ่นปั่นและกรองเอาน้ำผสมน้ำตาลคือเก่าพี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่สายใส่น้ำตาลจักช้อนสองช้อนนี่แหละ บ่ใส่หลาย เป็นอาหารคาวพี่น้อง เนี่ย มันกับคุณประโยชน์ก็คืออันเดียวนะพี่น้องเนาะ ถึงเป็นคาวเป็นหวานกับว่าบำรุงดวงตาแล้วเพิ่นว่านะพี่น้องนะ บำรุงตา กินยามมื้อเว็นนี่สายตาแจ้งดีพี่น้อง พี่น้อง เผ็ดเลยพี่น้องเด้อ ผู้มักเผ็ดนี่ใส่เผ็ดพี่น้อง แฮงคัก กินง่ายพี่น้อง คล่องคอดี ยำก็ง่าย ผู้บ่มีแข้วก็กินได้พี่น้องนี่ ผู้มีแข้วนี่แฮงยำแหลกดีพี่น้อง หวานหวาน เปรี้ยวเปรี้ยวนิดๆ พี่น้อง เด้ เผ็ดหน่อยๆ พี่น้อง ผู้ใดมีหลาย เก็บมาเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มีมาบ้านพ่อใหญ่สายเด้อ มีอยู่ครับ ยังอยู่ ต้นน้อยๆ หนึ่ง ไปหน่อยพี่น้อง ต้นน้อยๆ หนึ่ง มาคักพี่น้องเอ้ย มันจะเข้าเนื้อเข้าหนังดีพี่น้อง บ่คือบักม่วงเด้ มันเป็นกระปุ่มกระป่ำครับ มันเป็นจุดเป็นจุดอะครับ น้ำปลาเข้าไปนี่เบิดพี่น้อง น้ำตาล แป้งนัว ผงชูรสครับ ส้มพี่น้อง ส้ม หวาน เค็มนิดๆ เพราะว่าเค็มน้ำปลาแดกพี่น้อง บ่แม่นเค็มหมากไม้ดอกครับ เค็มน้ำปลาแดก น้ำปลาครับ มาพี่น้องเด้อ อย่าลืมมาเฮ็ดกินนะพี่น้องเด้อ แซ่บๆ จังซี่เลยครับพี่น้อง คุณประโยชน์มันก็คือพี่น้องฮู้พี่น้องเห็นนะครับ เป็นตระกูลเบอร์รี่พี่น้องเนาะ มีหมาก หม่อน หมากหว้า หมากหวดครับ จักหน่อยพ่อใหญ่สายก็สิไปหาเอาหมากหวดมากินพี่น้องเบิ่งอยู่ครับพี่น้อง หมากหวด ปีกายพ่อใหญ่สายเอามาหลายเป็นกะต่าพี่น้อง ปีนี้มันเทียบสูงหรือยังครับพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืม คันเห็นคลิปนี้แล้ว คันมักคันชอบใจพ่อใหญ่สายกะ คันคลิปนี้แล้วกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่สายด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่สายด้วยครับ คลิปนี้จะมีแค่นี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ